มีจอเล็กจอใหญ่เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีหลายยี่ห้อแต่ว่าใหญ่ๆอย่างนั้นป้าไม่ต้องไปดูหรอกป้าคงไม่มีปัญญาซื้ออย่างป้าเนี่ยก็น่าจะได้ สี่สิบนิ้วก็ใหญ่ไปน่าจะสามสิบสองนิ้วแหละเต็มที่
จอใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
โอ้ยอย่าไปจับนะป้าเดี๋ยวมันตกลงมาแล้วป้าจะไม่มีปัญญาชดใช้
แล้วมันราคาเท่าไหร่ละจ๊ะ
ฮัลโหล เออ ได้ได้เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะที่ร้านนะ เฮ้ยแกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพอดีมีลูกค้าเข้าเดี๋ยวฉันโทรกลับนะแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะดูรุ่นไหนดีคะ
<laughs> คือป้าจะมาดูไอ้โทรทัศน์ที่มันจอแบนๆนะจ๊ะมีไหมจ๊ะ
อ๋อนี่ป้าป้าจะมาซื้อโทรทัศน์ป้าไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยเหรอคะเนี่ยอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าสมาร์ททีวีค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเออแล้วที่ร้านหนูมีไหมจ๊ะ
อืม มีค่ะ
เออแล้ว
แต่ว่าดูสภาพป้าอย่างเงี้ยจะมีปัญญาซื้อเหรอ
อืมถ้างั้นป้าขอดูหน่อยนะจ๊ะ
อ่ะ ก็มีหลายรุ่นน่ะ มีจอเล็กจอใหญ่เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีหลายยี่ห้อแต่ว่าใหญ่ๆอย่างนั้นป้าไม่ต้องไปดูหรอกป้าคงไม่มีปัญญาซื้ออย่างป้าเนี่ยก็น่าจะได้ สี่สิบนิ้วก็ใหญ่ไปน่าจะสามสิบสองนิ้วแหละเต็มที่ เนี่ยรุ่นนี้แหละ
โอ้สามสิบสองนี่มันก็จอใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
โอ้ยอย่าไปจับนะป้าเดี๋ยวมันตกลงมาแล้วป้าจะไม่มีปัญญาชดใช้
แล้วมันราคาเท่าไหร่ละจ๊ะ
แปดพันเก้า
อืมแล้ว มันมีสีอะไรบ้างอะจ๊ะ
มันมีสีดำสีเดียวเนี่ยแหละโอ้ยป้าเนี่ยถามเยอะจังเลยเนี่ย เนี่ยดูดิเอฟเสื้อผ้าไม่ทันแล้ว
แล้ว เออ ไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันทนทานไหม
ป้า ทีวีอ่ะมันก็มีแบรนด์มันมียี่ห้อมันก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละโอ๊ยถามมากมายจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญ
อืมถ้างั้นเดี๋ยวป้าค่อยกลับมาใหม่เนาะป้าไปก่อนนะจ๊ะ
ตามเคยถามมากมายสุดท้ายก็ไม่ซื้อ น่ารำคาญชะมัดเลย โอ๊ยเสียเวลา ไอชุดนี้ก็สวยอะ
หนูจ๊ะหนู
อ้าวป้าอีกแล้วเหรอ
<laughs> คือป้าจะมาขอไอ้ที่มันเป็นรูปอ๋อโบชัวนะจ๊ะป้าจะเอาไปให้ลูกดู
นี่ป้าแล้วทำไมไม่รู้จักของแต่วันนั้นฮะ
ป้าลืมนะจ๊ะ
โอ้ยป้าเนี่ยเรื่องเยอะจริงๆเลยนะเดี๋ยวขอดูนั่นดูนี่ ตอนนี้ก็จะมาขอโบชัวอีก โอ้ย อ่ะเอาไป
อืม ขอบใจนะจ๊ะ
น่ารำคาญจริงๆ อ้าวเฮียสวัสดีค่ะ
อืม เป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ
อืมทำไมเนาะ
หนูว่านะมันน่าจะเกี่ยวกับโรคระบาดด้วยแล้วก็เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะค่ะลูกค้าเขาก็เลยไม่กล้าใช้เงิน
อืม อย่างนี้สงสัยเราต้องหาโปรโมชั่นมาทำหน่อยแล้วมั้งเปิ้ล
หนูว่าก็น่าลองดูนะคะ
อืมเดี๋ยวผมไปคิดดูแล้วกันว่าจะทำโปรโมชั่นอะไรดี งั้นเดี๋ยวผมไปดูอีกสาขาก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะเฮีย
ดูแลลูกค้าดีๆด้วยล่ะ
ค่ะ
ไปละ
ไปก็ได้ก็ดี จะมาทำไมก็ไม่รู้ มาแล้วก็บ่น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  โอ๊ยเสียเวลาอุ้ยเสียเวลาฉันดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยโอ๊ยเบอร์โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
หนูจ๊ะหนู
อ้าวนี่ป้าอีกแล้วเหรอ
เอ่อแล้วเจ้าของร้านไม่อยู่เหรอจ๊ะ
วันนี้เฮียไม่อยู่เฮียไปสาขาอื่นนี่ป้าถ้าป้าจะมานะแล้วก็มาถาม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 แล้วไม่ซื้ออย่างเงี้ยป้ากลับไปเลยดีกว่า
คือป้าจะซื้อโทรทัศน์สามร้อยเครื่องอะจ๊ะ
สามร้อยเครื่อง ป้าจะดูกี่นิ้วฮะ
อืมแล้วไอเนี่ยมันกี่นิ้วแล้วจ๊ะ
รุ่นนี้ห้าสิบนิ้ว
อ๋อห้าสิบนิ้ว อืมแล้วมันราคาประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ป้าอย่าล้อเล่นน่ะป้าจะเอาสามร้อยเครื่องเนี่ยนะ ป้ารู้ไหมสามร้อยเครื่องเนี่ยราคาก็เกือบหกล้านแล้วนะ
ป้าไม่ได้ล้อเล่นหรอกจ้ะป้าต้องการสามร้อยเครื่องจริงๆว่าแต่มีของไหม
งั้นเดี๋ยวหนูโทรหาเฮียแป๊บหนึ่ง นี่เราก็บ้าจี้ไปกับป้าด้วยเนี่ยนะ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะเฮีย พอดีมีลูกค้าเข้ามาถามหาทีวีอะค่ะ แกอยากได้ห้าสิบนิ้วสามร้อยเครื่องค่ะเฮีย
ฮะ อะไรนะเปิ้ล สามร้อยเครื่องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้บอกเขาไปเลยนะของน่าจะได้วันอาทิตย์เนี่ยที่จะถึงแน่นอนนะบอกกับลูกค้าไว้อย่างนี้เลย
ได้ค่ะเฮีย ป้า เฮียบอกว่าได้ของวันอาทิตย์ป้าจะเอาไหม
เอาจะเอาว่าแต่ต้องจ่ายเงินมัดจำเท่าไหร่จ๊ะ
คนอย่างป้าเนี่ยนะจะมีปัญญามาซื้อโทรทัศน์สามร้อยเครื่อง สงสัยจะมาแกล้งเรามากกว่าละมั้ง ป้ามีติดตัวมาสักสามพันปะล่ะ
สามพันเหรอ
อืม
อ่ะมีจะมี อ่ะนี่จ้ะสามพัน
อืมรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเอาบิลมาให้ อ่ะป้าบิน
ขอบใจนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันอาทิตย์ป้ามานะ ป้าไปก่อนจ้ะ
อยู่ดีๆก็มีเงินมาให้ใช้สามพันฟรีๆอีป้านี่ก็โง่ชะมัดเลย <laughs> สบายใจแล้วมีเงินซื้อเสื้อแล้ว อุ๊ย ลูกค้าหล่อจังเลยอ่ะ
เออสวัสดีครับพอดีผมมาหาซื้อไมโครเวฟนะครับไม่ทราบว่ามีรุ่นไหนแนะนำไหมครับ
อ๋อ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยค่ะ
อ๋อครับ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อครับ อุ๊ยเดี๋ยวขอโทษนะครับโทรศัพท์มานะครับ
เอาค่ะ
ฮัลโหล เอออยู่ร้าน เอ บี Plus มาหาซื้อไมโครเวฟอะ ฮะ อะไรนะ จริงเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอา เฮ้ยแบตหมดอีกอืม คุณครับ
ค่ะ
ผมรบกวนขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมครับพอดีน้องสาวผมโทรมานะครับถ้าทางจะมีเรื่องด่วนน่ะ
อ๋อได้สิคะ
ขอบคุณนะครับ
สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
หนูจ๊ะหนู
อ้าวป้ามาอีกแล้วเหรอ
คือป้าจะมาเอาของที่สั่งไว้นะจ้า
อ้าวสั่งเล่นๆนี่เอาจริงเหรอ
ป้าไม่ได้สั่งเล่นๆนะป้าสั่งจริงๆโทรทัศน์สามร้อยเครื่องไงจ๊ะ
เฮ้ย ป้านี่น่ารำคาญจริงเลยอะ
เออ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอไปคุยด้านนู้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยป้าดูสิทำเสียงดังลูกค้าหนูหนีหมดเลยเนี่ย
ป้าก็บอกแล้วไงว่าป้าไม่ได้สั่งเล่นๆป้าสั่งจริงๆตกลงอ่ะป้าได้ของวันนี้เลยไหม
โอ๊ย น่ารำคาญอ่ะป้า ตื้ออยู่ได้ เอ้า เฮ้ย ผู้ชายเมื่อกี้หายไปไหนอะ อุ้ยแล้วเมื่อกี้หยิบโทรศัพท์หนูไปด้วยอะ เนี่ยของป้าจริงๆเลยเนี่ยโอ๊ยขโมยโทรศัพท์ไปแล้ว ป้าป้าชดใช้มาเลยนะเนี่ยเขาขโมยโทรศัพท์ไปอะถ้าไม่ใช่ป้าเนี่ยหนูคงไม่ต้องเสียโทรศัพท์
เอ้าแล้วจะมาโทษป้าได้ยังไง
ไม่รู้แหละป้าชดใช้มาเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังอะไรกัน
ก็ยายป้าคนนี้สิคะเฮีย แกล้งเข้ามาสั่งทีวีสามร้อยเครื่องดีนะหนูไม่รับออเดอร์ป้าเขาไว้ไม่งั้นนะโอ้ยเฮียสต็อกบานเบิกแน่เลย แล้วเนี่ยยังมาก่อความวุ่นวายทำให้หนูเสียโทรศัพท์อีกเนี่ย
เดี๋ยวอะไรกันนะเปิ้ล เธอบอกว่าป้าเขามาสั่งทีวีสามร้อยเครื่องแล้วเธอไม่ให้เฮียรับออเดอร์งั้นเหรอ
ใช่สิคะเนี่ยไล่ไปเลยไหมคะเนี่ยก่อความวุ่นวายด้วย
ไล่เธอออกอะสิ เธอรู้ไหมเนี่ยป้าโอเป็นคนเก่าแก่ของพื้นที่เราโฉนดแกเป็นปึกๆเลยที่ดินแกก็เยอะรู้ไหมว่าตอนเนี้ยแกกำลังสร้างคอนโดสามสี่ร้อยห้องเธอไม่รู้อะไรเลยอะ
เจ้าของคอนโดเหรอคะ
ก็ใช่อะสิ
แล้วทำไมแต่งตัวซอมซ่ออย่างเงี้ย
เธอรู้จักไหมผ้าคีริ้วห่อทองอ่ะ
นี่แล้วตกลงโทรทัศน์ที่ป้าสั่งไว้อะไม่ได้ใช่ไหม
ใครมันจะไปรู้ล่ะป้าก็เห็นสั่งเยอะซะขนาดนี้ก็นึกว่าสั่งเล่นๆ
ป้าไม่ได้สั่งเล่นๆนะป้าสั่งจริงๆเพราะว่าป้าเนี่ยจะเอาทีวีไปติดที่คอนโดป้าสามร้อยห้องอะ สรุปแล้วทีวีไม่ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะป้าขอเงินมัดจำคืน
เดี๋ยวเงินมัดจำเหรอ ทำไมเฮียไม่เห็นเธอมีให้เงินมัดจำอะไรกับเฮียเลยอ่ะ
เออ
เธอไปไว้ไหน
คือหนูเอาไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ ซื้อกระเป๋าหมดแล้วอะค่ะ ยังไงหนูขอโทษด้วยนะคะป้าหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษนะคะเฮีย
ไม่ได้ ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะเฮียไล่เธอออก
เฮียอย่าไล่หนูออกเลยนะนะถ้าเฮียไล่หนูออกหนูไม่มีรายได้ไม่มีค่าเทอมให้ลูกด้วยอะเฮียอย่าไล่หนูเลยนะ
แค่ไล่เธอออกอ่ะเราไม่แจ้งความดำเนินคดีกับเธออ่ะก็ดีแค่ไหนละ แล้วเอาเงินมาจำคืนป้าเขาด้วยเลยนะ
หนูจะไปเอาที่ไหนอะ
นี่เธอทีหลังนะดูคนน่ะอย่าดูแต่ภายนอกบางคนแต่งตัวดีก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้บางคนแต่งตัวโทรมๆเขาจะอาจจะเป็นคนรวยก็ได้ จำเอาไว้ด้วยนะ
นี่เธอออกไปตอนนี้เลย นะอย่าให้ฉันต้องเห็นหน้าเธออีก ไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮียคะ
ไป ใช้ไม่ได้จริงๆเลยทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ป้าครับผมต้องขอโทษป้าด้วยนะครับ ยังไงเรื่องเงินมัดจำอ่ะผมรับผิดชอบให้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยวราคาเนี่ยทีวีสามร้อยตัวเนี่ยผมลดให้ป้าอีกนะครับหวังว่าป้ายังจะซื้อกับผมอยู่นะครับ
ได้จ้ะ
ต้องขอบคุณมากเลยครับครับผม นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะรีบส่งให้ป้าเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยโอเคไหมครับ
ได้จ้ะดีมากเลยจ้ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเชิญด้านในครับครับผมครับ
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데 떠나가지 마.
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรักชาแนล